สวัสดีครับ พามาเบิงควายนะครับ ลูกผสมมูล่านะครับ ติดตามฝูงเดิมนะครับ <coughs> พอแล้วก็ยากเฮ็ดกับข้าวอยู่นะครับ สิปล่อยควายแล้วนะครับ เลยบ่สะดวกสัมภาษณ์นะครับผม ก็ได้ถามแล้วนะครับ มีสิบแปดตัวนะครับ ยังบ่ทันมีตัวปล่อยเทียนะครับ กำลังสะสมไว้นะครับ ให้มันได้หลายๆอีกจักหน่อยก่อนนะครับ ก็ถือว่า ถือว่าใช้ได้นะครับฝูงนี้ ก็ยามมื้อเช้านะครับเนี่ยขี่รถหัวแต่มาฮอดนะครับ ประมาณสี่สิบกว่าโลนะครับ แล้วก็เข้ามาในป่าอีก อยู่บ้านหนองหอยนะครับอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ เลยบ้านหนองหอยเข้ามาไกลเติบนะครับ ในเขาเลยนะครับ ก็ได้มาเลาะหานะครับ ฝากพี่ฝากน้องนะครับ ผู้ใดมักเบิ้งนะครับควายสายมูล่านะครับ จุดเด่นของสายมูล่าก็คือเรื่องน้ำนมนะครับ น้ำนมดีนะครับ แล้วก็โครงสร้างนะครับ มีโครงสร้างที่สูงใหญ่นะครับ คันผสมกับควายไทยนี่บ่ผิดหวังนะครับ บ่ผิดหวังเรื่องหนึ่งก็คือโครงสร้างนะครับ เขาก็ได้นะครับ อีกอย่างก็คือเรื่องน้ำนมนะครับ คอกนี้ก็ยังใส่พ่อพันธุ์เป็นมูล่าอยู่นะครับ มูล่าลูกผสมอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ฝูงนี้ ก็มีพ่อค้าหลายคนนะครับ ทั้งทางไกลทั้งใกล้นะครับ เขามาถามพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นก็ยังบ่ทันขายนะครับ มาฮอดก็ซี้เอาซี้เอาเลยนะครับ ซี้เอาแต่ตัวงามๆนะครับ แล้วก็ให้ราคามานะครับ เฮ็ดคือเฮาบ่รู้เรื่องนี่ครับ บ่รู้เรื่องว่าราคาควายงัวเป็นจั่งใดนะครับ มาเลือกเอาแต่ตัวงามๆนะครับ สิจ่งแต่ตัวขี้ร้ายๆไว้ให้เฮานะครับ ก็เป็นผมผมก็บ่มักนะครับ นิสัยแบบนี้นะครับ เพราะว่า เฮาก็เบิ่งออกเนาะว่าตัวใดงามบ่งามเฮาก็ฮักบ่อยากขายก็อยากเก็บไว้นะครับ ตัวงามๆ คันเป็นผมผมก็ไล่หนีเลยนะครับ บ่ได้สนใจนะครับ คันสิมาเฮ็ดจั่งซี้นะครับ คันมาก็ต้องมา <coughs> แบบพี่แบบน้องนะครับ มาขอแบ่งปันนะครับ ไปเลี้ยงนะครับ ไปเฮ็ดแนวนะครับ ก็พอได้แบ่งปันกันไปนะครับ ก็ยังรู้สึกดีกว่านะครับ มันเฮ็ดให้เห็นว่าต่อไปนะครับ มีเงินก็ซื้อบ่ได้นะครับ คันเขาบ่ถูกทางนะครับ คันเพิ่นบ่ขายนะครับ แล้วก็อีกต่อไปก็คือ แฮ่งสิมีราคานะครับ ผู้ใดเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนี่ยครับ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะครับเนี่ย ตัวใหญ่นะครับ ก็ถือว่าใหญ่นะครับ สูงประมาณ ผมว่าเกือบร้อยหกสิบเลยตัวเนี้ย ร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบห้า ร้อยหกสิบนะครับ เพราะว่าสูงกว่าระดับสายตาผมอีกนะครับ นี่นะครับ กระดานเขาใหญ่นะครับ บึกบึนนะครับ ขนาดเลี้ยงตามธรรมชาตินะครับเนี่ย ไม่ได้เสริมหัวอาหารนะครับ <coughs> ก็ดีนะครับกับอาชีพเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ผมก็สนับสนุนและเห็นนำนะครับ ผู้ใดมีแนวทางความคิดที่สิเลี้ยงนะครับ ก็ถือว่าบ่ผิดหวังนะครับ มีราคานะครับ ขายดีกว่าทองคำนะครับ แย่งกันซื้อนะครับ มีก็ต้องรักษาไว้ดีๆนะครับ เลี้ยงนะครับ เพื่ออนุรักษ์ไว้นะครับ คันมีหลายก็สามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้สบายนะครับคอกก็เป็นคอกธรรมดานะครับเนี่ย เป็นห้าวเหล็กกั้นไว้ซื่อนะครับ ถอดประกอบได้นะครับ ง่ายนะครับ ตามภูมิประเทศนะครับ ไปตามหญ้านะครับ บ่ได้อยู่ประจำนะครับ ย้ายไปเรื่อยนะครับ เลี้ยงหม่องละสองสามเดือนสี่เดือนแล้วก็ย้ายนะครับ หญ้าเบิดแล้วก็ย้ายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็เพิ่นไถไร่เบิดแล้วนะครับ ก็เลี้ยงนำป่าข้าวโพดนะครับ ป่าข้าวโพดก็ไถเบิดแล้วนะครับ เพิ่นก็ เลี้ยงนำเขานะครับ นำตีนเขาเทิงเขานะครับ ยอดเขานะครับ ช่วงเพิ่นเกี่ยวข้าวโพดเสร็จหักข้าวโพดเสร็จนะครับ เพิ่นก็เอาลงมานะครับ เลี้ยงนำไร่นะครับ กิน เปลือกข้าวโพดนะครับ ต้นข้าวโพด แห้งนะครับ แล้วก็เล็ม หญ้าเล็มเครือนะครับ นำสวน นี่นะครับห่วงๆแน่นะครับตัวผู้ ผู้ก็ตัวใหญ่นะครับ ถือว่าตัวใหญ่อยู่ สูงก็ประมาณร้อยหกสิบได้แล้วผมว่า ตัวนี้นะครับ เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับนี่ กระดานเขาใหญ่นะครับ เป็นลูกผสม มูล่านะครับ ไทยมูล่านี่แหละครับ ถือว่าตัวใหญ่นะครับ ขวัญหน้าดีอยู่นะครับ ลงทั้งซ้ายนะครับ ตาซ้าย นี่ก็เลี้ยงธรรมชาติครับ ดูเบิ่งสันคอนะครับ สันคอใหญ่ โครงสร้างใหญ่นะครับ ตีนก็ถือว่า ใหญ่นะครับ ก็บ่ผิดหวังนะครับ สายนี้เอาไป ใส่กับพ่อพันธุ์ควายไทยนะครับ ระดับแกรนด์แชมป์ก็ เห็นผลงานหลายโตแล้วนะครับ ที่ออกมา ก็ถือว่างามนะครับบ่ผิดหวังนะครับ เพราะว่าเขามีจุดเด่นเรื่อง โครงสร้างนะครับ โครงสร้างที่ ใหญ่นะครับ กระดูกใหญ่นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือน้ำนมนะครับ ควายมูลาเป็นควายน้ำนมนะครับ มีน้ำนมที่ดีนะครับ ลูก ให้ลูก สวยนะครับ ควายนะครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ ที่ตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับ หรือว่าใส่พอดีปานใดนะครับ คันน้ำนมบ่ดีก็ ไปยากนะครับบ่งามนะครับ คันเลือกแม่พันธุ์ก็ เน้นน้ำนมนะครับ ตัวน้อยก็บ่เป็นหยังนะครับ ไปเบิ่งนำตลาดนัดนะครับคันเห็นลูกมันกลมอุดรูดเหลี่ยมๆนะครับ อ้วนตันสมบูรณ์นะครับ แสดงว่าตัวนั้นให้ลูกดีนะครับ แล้วก็น้ำนมดีนะครับ <coughs> เอามาใส่กับพ่อพันธุ์ดีๆนะครับ ก็บ่ผิดหวังนะครับ มีควายที่ได้แชมป์นะครับ หลายตัวนะครับ ที่เกิดจากแม่ร้อยสามสิบร้อยยี่สิบกว่านะครับ หาพ่อดีๆมาใส่นะครับ แล้วก็เลี้ยง ก็ใส่เลี้ยงดูแลดีเป็นพิเศษนะครับ เรื่องที่อยู่เรื่องอาหารนะครับ เรื่องหญ้าเรื่องฟางนะครับ การฉีดยานะครับ ก็ต้องฝึกนะครับ ให้เป็นเวลานะครับ เพราะว่ามันสิช่วยการเจริญเติบโตได้หลายนะครับ โอ้ นี่ครับใหญ่นะครับ มักมักผมก็มักอยู่ครับควายฝูงนี่นะครับถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวสิพาไปสอบถามเจ้าของนะครับ โอ้พ่ออาคมปล่อยแต่เช้าเลย ได้อะไรกินครับพ่อ
ต้มข้าวหมา
อ๋อ ต้มข้าวไว้ให้หมา
อืมเดี๋ยวเดือดจะไปแล้ว
อ๋อ โอ้วัวออกก่อนแล้ว
เอาก่อนเพราะ
นี่ครับ
หมูต้มข้าวหมาอยู่
บรรยากาศ <laughs> พ่อมีเบอร์โทรไหมครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเบอร์โทรนะครับ
อ่า
ใครเข้ามาก็มีพ่อค้าเข้ามาเยอะนะพ่อ
มา
แต่ก็ยังไม่ปล่อยนะครับ
ยังยังยัง
เก็บไว้ทำพันธุ์ก่อน
เอาไว้ก่อน
ก็ยังยังน้อยอยู่
ยังน้อยยังก็ตัวผู้อ่ะเดี๋ยวได้อายุก็ขาย
อ๋อ ตัวคู่ก็ขายทำเนื้อนะครับ
อ่าขาย
ขายเนื้ออย่างเดียว เก็บแต่ตัวเมียไว้
เก็บตัวเมีย
ใครที่อยากมาดูก็
อ่าดู
แล้วแล้วแต่ดวงนะเข้ามาบางทีก็เจอไม่เจอ
อ่าอ่า อ่าอ่า
ผมมาก็เสี่ยงดวงเอานะครับมาตามหาเอา
เสียงดวง อ่า
เพิ่งเข้ามาเหรอครับพ่อได้ย้ายไปที่ไหนไหมครับเนี่ย
ไม่ไม่ระยะก็อยู่นี่เนี่ย
อยู่นี่ตลอด
อ่า
อ๋อ เข้ามาก็ ถามหาเอานะครับ
ถามหา
พ่อชื่ออะไรนะครับ
ชิโรดเนี่ย
ชื่อโลด อ๋อพ่อโลดนะครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีเจ้าเดียวเหรอครับบ้านนี้ที่เลี้ยงควาย
อ่า อ่ามีเจ้าเดียว
เข้ามาก็มาถามหาเอานะครับ
ถามอาเนี่ยเจอคอกงัวเนี่ย
ถ้าเจอฝูงงัวก็ตามฝูงงัวเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าคอกอยู่ด้วยกัน
อ่า อยู่ด้วยกัน
นะครับ คลิปนี้ก็ ขอบคุณพ่อมากๆนะครับสวัสดีครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าสวัสดี